ครับ วันนี้นะครับนักเรียนเราจะมาพบกันในส่วนของหัวข้อพาราโบลาที่กำหนดด้วยสมการ y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง เมื่อ a ไม่เท่ากับ0นะครับจากสมการของพาราโบลา y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเมื่อ a ไม่เท่ากับ0เนี่ยจะได้ อันดับแรกครับ <coughs> เราอาจจะกำหนดให้ กรณี h1 เป็นจำนวนบวกหรือ h2 เป็นจำนวนลบ สามารถสรุปลักษณะของกราฟได้ดังนี้ กรณีที่ a มากกว่า0 a คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าวงเล็บ นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อย a คือสัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าวงเล็บ มากกว่า0คือค่าบวก จะให้กราฟหงาย ลักษณะกราฟจะหงาย น้อยกว่า0หรือว่าค่า a เป็นลบจะให้ลักษณะกราฟเป็นกราฟคว่ำ นะครับแกนสมมาตรทั้งสองกรณี <coughs> แกนสมมาตรคือ x เท่ากับ h ทั้งคู่ กรณี a มากกว่า0ครับพิกัดของจุดจะให้เป็นจุดต่ำสุด เพราะกราฟหงายไง กราฟหงายจะกลายเป็นจุดต่ำสุดมีพิกัดที่ h 0กรณีกราฟคว่ำครับ จะให้จุดสูงสุดครับพิกัดอยู่ที่ h 0เช่นเดียวกัน ผลของ h ครับ ผลของค่า h ทั้ง a มากกว่า0และ a น้อยกว่า0ครับ h เป็นบวกกราฟเลื่อนไปทางขวา h เป็นลบกราฟเลื่อนไปทางซ้าย นะครับเหมือนกันทั้งสองกรณี โอเคเราไปดูแบบฝึกหัดที่ 5.2 งองูครับ แบบฝึกหัดที่ 5.2 งองู นี่ เขาบอกว่า จงเขียนกราฟ ของสมการต่อไปนี้ ข้อ 1 y เท่ากับ วงเล็บ x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสอง นะครับ ตรงนี้ ก็มาดูก่อนว่า a มีค่าเท่าไหร่ จากรูป y เท่ากับ a วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสอง เมื่อ a ต้องไม่เท่ากับ0มันถูกกำหนดมาแบบนี้นะ ข้อนี้สัมประสิทธิ์หน้าวงเล็บครับไม่มีเครื่องหมายลบหมายความว่า a เท่ากับ1นั่นคือ พาราโบลา หงายครับเป็นบวกไงเป็นบวกกราฟหงายเป็นลบกราฟคว่ำ ต่อไป แกนสมมาตร คือ h 0ไอ้เจ้าจีครับ x เท่ากับ h นั่นก็จะได้ x เท่ากับ -1 ครับ เพราะรูปมันต้องเป็นลบ h อันนี้เป็นบวก1ลบลบเป็นบวก นั่นเอง ต่อไป กราฟหงายจะให้จุด ต่ำสุด คือ h 0ก็จะได้-1กับ0และกราฟผ่านจุด <coughs> ตรงนี้หลักการง่ายๆเราดูอย่างนี้ครับเอาจุดต่ำสุดก่อน x เป็น-1 y เป็น0อยู่ตรงนี้ เราก็แล้วแต่เราแทนค่าลงไป อาจจะแทน x เป็น0ก็ได้ x เป็น0 y เป็นอะไร นี่0บวก1ได้1 1กำลัง2ได้1ก็จะได้0 1ครับ ตรงนี้แล้วครับ โอเคไหม x เป็น1 y เป็นอะไร1บวก1ทั้งหมดกำลัง2จะได้2กำลัง2เท่ากับ4 x เป็น1 y เป็น4 2 3 4จะได้ข้างหนึ่งมา ประมาณนี้ แต่ เราใช้ความรู้เรื่องอะไรครับ สมบัติสะท้อนก็ได้ เนื้อหาตอนม.2 นะครับ เพราะเขาบอกว่ามี x เท่ากับ-1เป็นแกนสมมาตร แกนสมมาตรหรือเส้นสะท้อนนั่นเอง อันนี้เขียนให้ดูนะครับแล้วเราก็มาต่อจุดเอาอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งก็ต้องอยู่ระยะห่างเท่ากัน ขวากับซ้ายห่างเส้นสะท้อนหรือแกนสมมาตรเท่ากัน แบบนี้ครับก็จะได้พาราโบลาออกมาแล้วครับ เสร็จแล้วครับข้อที่1ครับ อันนี้เป็น x เป็น1 y เป็น4นะโอเค ไอ้ตรงกราฟผ่านจุดมาแล้วแต่เราแทนค่า สมมุติขึ้นมาได้ครับ ต่อไป ข้อที่2ครับ y เท่ากับ วงเล็บโทษที y เท่ากับลบ3วงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสอง ข้อนี้ a เท่ากับลบ3 <coughs> จะได้อะไรครับพาราโบลา คว่ำ นะครับ แกนสมมาตร คือ x เท่ากับ h ข้อนี้ x เท่ากับ1ครับ กราฟคว่ำจะให้จุดสูงสุด จุด สูงสุด คือ h 0ก็จะได้คู่ดับ1กับ0ครับ ต่อไป กราฟ ผ่าน จุด กราฟผ่านจุดอะไรบ้าง ข้อนี้เนื่องจากจุดสูงสุดอยู่ที่1 0 x 1 y 0อยู่ตรงนี้ นะครับข้อนี้เลยบอกว่า x เป็น2ล่ะ y ได้ลบ3 x เป็น2 y ได้ลบ1ลบ2ลบ3อยู่นี่ และ หลักการคิดเหมือนกับกรณีข้อ1นะครับ x เป็น3ล่ะ x เป็น3 y ได้ลบ12ครับลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9ลบ10ลบ11ลบ12พอดีขอบเลยครับ เขียนข้างหนึ่งขึ้นมาก่อนก็ได้ อีกข้างหนึ่งก็จะเหมือนกันครับ นี้ ปึ๊บ แล้วก็นี้ปึ๊บ เรียบร้อยครับ โอเคไหมครับ ต่อนะครับสำหรับข้อที่2เสร็จแล้วนะครับสำหรับข้อที่2นะครับ ต่อไปมาดูข้อ2ใหญ่ครับ จงพิจารณาว่า พาราโบลา C1 C2 C3 และ C4 เป็นกราฟของสมการใดต่อไปนี้ <coughs> นี่ให้อยู่ในหน้าเดียวกันซะ มองเห็นไหมไม่ทัน เดี๋ยวครูขยับนิดนึงนะครับโอเค พิจารณาว่า ดูนะครับ y เท่ากับลบ วงเล็บ x บวก3ทั้งหมดยกกำลังสอง พิจารณาข้อ1ก่อนสังเกตได้เลยว่ามัน a มันเป็นลบอ่ะ a เท่ากับ ลบ1เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรครับ พาราโบลาคว่ำ พาราโบลาคว่ำ มีจุด สูงสุด ที่ -30 ข้อไหนครับที่เป็นจุด -30 ก็จะได้ ดังนั้น กราฟ ของ y เท่ากับลบวงเล็บ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองเนี่ย นะครับคือ c 3ครับ ตรงที่มันตรงเงื่อนไขนะครับต่อไปมาดูข้อที่2ครับ y เท่ากับวงเล็บ x บวก5ทั้งหมดกำลังสองครับ ข้อนี้ a เท่ากับ1เป็น พาราโบลา หงาย a เป็นบวกครับถ้าพาราโบลาหงายก็ต้องเป็นอะไรครับมี จุด ต่ำสุด ที่ h 0ก็คือ -5 กับ 0 นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นกราฟหงาย จุดต่ำสุดอยู่ที่ -5 กับ 0 ครับ ดังนั้น กราฟของ y เท่ากับ วงเล็บ x บวก5ทั้งหมดยกกำลังสองคือ ที่สอดคล้องก็คือ c 1ครับอยู่นี่ c 1โอเคนะครับต่อไป ข้อ3ครับ y เท่ากับ ลบวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองครับข้อนี้ a มีค่าเท่ากับลบ1ครับ a เป็นลบจะได้พาราโบลา คว่ำ ถ้าพาราโบลาคว่ำก็ต้องมี จุด สูงสุด ที่30 30ดังนั้น กราฟของ y เท่ากับ ลบวงเล็บ x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองคือ 3 0 กราฟคว่ำ c 4ครับ c 4และต่อไปครับ ข้อที่4 y เท่ากับวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองข้อนี้ a เท่ากับ1นะครับ a เท่ากับ1 a เป็นบวกจะได้พาราโบลา หงาย ถ้าพาราโบลาหงายจะมีจุด ต่ำสุด ที่ 1 0 ดังนั้น กราฟ ของ y เท่ากับวงเล็บ x ลบ1ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ คือ c 2เนาะโอเคคืออันนี้ สำหรับ3-11ครับถ้าจดไม่ทันเดี๋ยวหนูก็แคปหน้าจอไว้หรือว่าเดี๋ยวไปตามโจทย์จากลิงก์นะครับเดี๋ยวครูอัพลิงก์ให้โอเคนะครับ ต่อไปครับข้อ2ใหญ่ผ่านนะใครมีคำถามอะไรหรือเปล่าถามได้นะครับ ต่อไปครับข้อ3ใหญ่ ข้อ3ใหญ่ครับจงเขียนกราฟของสมการ y เท่ากับ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองและ ตก y นะครับและ y เท่ากับ ลบ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองโดยใช้แกนคู่เดียวกันแล้วตอบคำถามต่อไปนี้ 1. กราฟทั้งสอง มีเส้นตรงใดเป็นแกนสมมาตร 2. จุด สูงสุดของแต่ละกราฟเป็นจุดใด 3. จุดต่ำสุด ของแต่ละกราฟเป็นจุดใด 3. ค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดของ y ในแต่ละสมการเป็นเท่าใด ข้อนี้ เรามาวาดกราฟก่อน นะครับจากอะไรก่อนดี y เท่ากับ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองอันนี้ได้กราฟหงาย กราฟหงาย ให้จุด ต่ำสุด ที่ 2 0 จุดต่ำสุดอยู่ที่2 0ครูก็เลยลองวาดแบบ คร่าวๆก่อน <coughs> x เป็น2 y เป็น0อยู่นี่ แล้วครูลองแทน x เป็น1 1ลบ2ได้1ลบ2ได้ลบ1ลบ1กำลัง2ได้1 4คูณ1เป็น4 x เป็น1 y เป็น4 x เป็น3 3ลบ2ได้1 x เป็น3 y ก็เป็น4นี่ ลักษณะของกราฟเป็นแบบนี้ ได้แล้วครับพาราโบลาหงาย ต่อมาดูอีกสมการหนึ่ง y เท่ากับลบ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2ครับข้อนี้ค่า a เป็นลบครับได้กราฟคว่ำครับ กราฟคว่ำให้จุด สูงสุด ที่2 0จุดอยู่ ตำแหน่งเดียวกันครับจุดวกกลับ ลองแทนค่าครับ x เป็น1 y เป็นลบ4 x เป็น2 y ก็เป็นลบ4จะได้ออกมาครับ เสร็จแล้วครับ จากนั้น มาตอบคำถามครับ ข้อ1 จะได้ว่า1กราฟทั้งสอง มี แกนสมมาตร คือ เส้นตรง x เท่ากับ2ครับ2 2ครับ จุดสูงสุดกับจุดต่ำสุดอันแรกก่อนครับให้จุดต่ำสุด ให้จุดต่ำสุดนะครับของกราฟ ของ สมการ y เท่ากับ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับคือจุด 20อีกอันหนึ่งครับ อีกสมการหนึ่งเป็นกราฟคว่ำ ถ้าคว่ำจะให้จุด สูงสุด ของกราฟของสมการ y เท่ากับลบ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองคือจุด20นะครับ ข้อ3แน่นอนถ้าให้จุดต่ำสุด ค่าสูงสุด ไอ้ตัวทีครับถ้าให้จุดต่ำสุดก็ต้องเป็นค่าต่ำสุดขออภัยครับ ของค่าต่ำสุดของ y ของสมการ y เท่ากับ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองคือ 0ต่อมากราฟคว่ำให้จุดสูงสุด มีจุดสูงสุดก็ต้องเป็นค่าสูงสุด ค่าสูงสุด ของ y ของสมการ y เท่ากับ ลบ4วงเล็บ x ลบ2ทั้งหมดยกกำลังสองครับ คือ 0เช่นเดียวกันครับ นะอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ 5.2 งองู ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวอย่างไรนะครับสามารถดูย้อนหลังในคลิปหรือว่าลิงก์ที่ครูส่งแนบไปให้นะครับเดี๋ยวครูจะอัปโหลดให้นะครับ